เคโนสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะทุกท่านบรรยากาศแห่งการพักผ่อนนะคะ ซื้อเก็บไว้ก็ได้ไว้เก็งกำไรก็ได้จะทำบ้านสวนทำสิ่งต่างๆนะคะ ไว้พักผ่อนนะคะ สบายๆค่ะ บรรยากาศดีๆ ติดห้วยดูด ที่ดินขนาด 4 ไร่ 2 งาน 80 ตารางวานะคะ ราคาเพียงไร่ละ 89,000 บาทเท่านั้น อ่านไม่ผิดค่ะ 89,000 บาทนะคะ ต่อไร่ ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ พิกัดอยู่ที่บ้านหนองแดงน้อย ตำบลโคกมั่งงอย อำเภอคอนสวรรค์ จังหวัดชัยภูมินะคะ ที่ดินอยู่ใกล้อำเภอ 3 กิโลเมตร ห่างจากถนนลาดยางประมาณ 1 กิโลเมตรนะคะ วิวทุ่งนาค่ะ บรรยากาศแบบท่ามกลางธรรมชาติเลยนะคะทุกท่าน ที่ดินโฉนดนะคะ 4 ไร่ 2 งาน 80 ตารางวาค่ะ สนใจนัดชมแปลงจริง หรือต้องการสอบถามรายละเอียดนะคะ ติดต่อผู้ขายนะคะ ตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป เน้นโทรและไปดูพื้นที่แปลงจริงพร้อมตรวจสอบเอกสารให้ชัดเจนกันด้วยนะคะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองค่ะ แอดมินไม่ใช่ผู้ขายนะคะ เพียงนำเสนอให้ชมเบื้องต้นกันเท่านั้น ในวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ